สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยดีทุกท่าน ในปี 2015 นะครับเป็นปีที่ตลาดของกล้อง mirrorless เนี่ยร้อนแรงขึ้นมาอย่างแบบโมโหลานมากนะครับ แล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงปี 2016 นะฮะซึ่ง ค่ายหลักๆก็จะออกกล้องนะครับ mirrorless ออกมาสู้กันอย่างเอาจริงเอาจังนะครับในตลาด mirrorless Canon เองนะครับก็เป็นค่ายกล้องที่ต้องบอกว่าเป็นค่ายอันดับหนึ่งของกล้อง DSLR ก็ลงสู่ ตลาดกล้อง mirrorless เหมือนกัน โดยที่ผ่านมาเนี่ย Canon ก็จะพาทำกล้องในตระกูล EOS M นะครับ EOS M1 แล้วก็จนหลังสุดก็คือ EOS M3 นะฮะออกมาซึ่ง แฟนๆ Canon เนี่ยครับก็จะคาดหวัง ตัว EOS M3 เนี่ยว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งในจุดที่คาดหวังเนี่ยนะฮะเท่าที่พูดคุยดูก็คือเราจะคาดหวังว่ามันจะต้องดีแบบ EOS 5 ดี Mark III อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราอาจจะลืมไปว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันเป็นกล้องระดับAmateur แล้วก็ Entry Level นะครับ ทาง Canon ก็ได้ส่ง EOS M3 นะครับมาให้กับไทยดีได้ทดสอบลองดูว่า ใช้งานแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมได้ลองหลักๆ ก็คือเรื่องของระบบโฟกัส คุณภาพไฟล์ภาพนะครับ คุณภาพเลนส์แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ ดูว่ามันใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็โอเคไหมนะครับ ซึ่งผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเจ้า EOS M3 เนี่ย ใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ Canon EOS M3 นะครับก็จะเป็นกล้องประเภทที่เราเรียกว่า mirrorless แต่ว่าตัว Canon เองนะครับจะเรียกว่า Single Lens Digital Single Lens Non Reflex Camera นะครับก็พยายามจะใช้ศัพท์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัว EOS M3 เนี่ยจะเป็นกล้องที่จริงๆผมต้องบอกว่ามันเป็นกล้องระดับ มือใหม่นะครับกับระดับกลาง คือตัวกล้องจะมีระบบ support นะครับการใช้งานของมือใหม่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามือใหม่ใช้แล้วจะ happy เรามาดูว่าตัวสเปคของกล้องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวกล้องเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็กและเบา น้ำหนักรวมแบตเตอรี่รวมการ์ดเนี่ยเพียง 366 กรัมเท่านั้นนะครับมันเป็นกล้องที่พกพาสะดวกนะฮะแล้วก็ถอดฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจากกล้องDSLR แล้วก็กล้องตัว compact ระดับสูงของ Canon เองนะครับใส่เข้ามาเต็มที่เลยเหมือนกันนะฮะ นอกจากขนาดเล็กและเบานะครับจะอยู่ที่จอที่สามารถพับได้นะครับ โดยที่มันสามารถ พับกลับไปถึงได้ 180 องศา เพราะฉะนั้น สาวๆ จะชอบแน่นอนเพราะมันถ่ายเซลฟี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถก้มได้ที่ระดับประมาณ 45 องศานะฮะ ตัวนี้จอเนี่ยเป็นระบบ touchscreen นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแตะเลือกโฟกัส แล้วก็สั่งงานจากระบบ touchscreen ได้เลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของ EOS M3 นะครับ ใช้แบบ Hybrid CMOS AF3 ซึ่งให้ความละเอียดเนี่ย 24 ล้านพิกเซล ความไวแสงก็ทำได้ตั้งแต่ ISO 100 นะครับ จนถึง 25,600 เท่าที่ทดสอบดูก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างกว้างขวาง ตัวเลนส์ที่ใช้เนี่ยจะสามารถใช้ เลนส์ที่เป็น EF นะครับ คือเอาเลนส์ของ DSLR มาใช้ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นเลนส์ของ EOS M ที่เป็น EFS ก็ได้นะครับ โดยถ้าใช้ เลนส์ที่เป็น EF เนี่ยต้องใส่ผ่าน Mount Adapter ซึ่งจะรองรับการทำงานนะครับ ทั้งการโฟกัสต่างๆเนี่ยได้เต็มระบบเหมือนกันนะฮะกล้องมี Wi-Fi กับ NFC นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะแชร์ภาพนะฮะผ่าน Wi-Fi ได้ทันทีเลย อีกอันหนึ่งที่ชอบมากก็คือว่าเวลาเราถ่ายภาพโดยการจัดองค์ประกอบใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเวลาผมแตะโฟกัสไปที่ตำแหน่งไหน แล้วผมมีการเลื่อนกล้องเนี่ยนะครับกล้องมันจะเลื่อนจุดโฟกัสเพื่อรักษาตำแหน่งโฟกัสให้อยู่ที่เดิม อันนี้เป็นระบบที่happy ชอบมาก ๆ เลยสำหรับ EOS M3 ระบบถ่ายภาพของ EOS M3 นะก็จัดเต็มมาเลยนะครับ มีทั้ง manual โปรแกรม Shutter Priority Aperture Priority นะครับ แล้วก็จะมี Creative Assist นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับแต่งภาพได้ จะเอาหน้าชัดหลังเบลอ ปรับภาพให้warm tone ปรับสีสันอย่างที่เราต้องการ การ์ดเก็บข้อมูลเนี่ยจะใช้ SD card แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะก้อนไม่ใหญ่มากนะครับ เพื่อให้กล้องไม่ตัวใหญ่เกินไป แบตเตอรี่จะอยู่ได้ 250 ภาพ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ค่อนข้างทน กล้องตัวนี้เนี่ยไม่มีช่องมองภาพนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้จอ LCD ด้านหลังตลอดเวลานะการถ่ายได้ประมาณ 250 ถึง 300 ภาพเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับกล้องไซส์นี้นะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานถ่ายภาพแบบ Serious Canon EOS M3 เนี่ยก็มีทั้งระบบ Highlight Tone Priority ซึ่งจะสามารถรักษาตัว Highlight Detail ส่วนสว่างเนี่ยเอาไว้ได้ค่อนข้างดี ตัวระบบ Flash นะครับก็ให้แฟลช ETTL2 มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ Flash ร่วมกับกล้อง EOS ที่เป็น DSLR ได้เลยนะฮะ การจับถือก็ค่อนข้างถนัด เพราะว่าจะมี grip ที่หุ้มยางนะครับ ยางค่อนข้างเหนียวหนึบมือทีเดียว ไม่น่าจะลื่นง่ายๆ แล้วก็วางตำแหน่งนิ้วโป้งไว้ค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากไม่มีช่องมองภาพเวลาถือเราก็จะถือห่างออกมานิดนึงนะครับ ซึ่งการจับถือนี่ดีไซน์ได้ค่อนข้างโอเค เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมเอาตัว Canon EOS M3 ไปใช้งานเนี่ยนะครับรวมทั้งลองทดสอบคุณภาพในสตูดิโอดูเนี่ย ภาพออกมาเป็นยังไงบ้าง เอามาดูภาพในสตูดิโอกันเลยครับ เรามาดูภาพที่ผมเปิด noise reduction นะครับ แล้วก็เปิด long exposure noise reduction แล้วก็ high ISO noise reduction นะครับ ลองดูภาพที่ ISO 100 ก็จะมีความเรียบเนียนดีนะครับ เก็บรายละเอียดค่อนข้างดี สังเกตสีสันนะครับ ค่อนข้างเป็นกลางธรรมชาติ เรามาดูที่ ISO 200 นะครับ ก็ยังคุณภาพที่ค่อนข้างดีนะฮะ เรามาดู ISO 400 นะครับ ที่ 400 เนี่ย ถ้าสังเกตดีว่าจะเริ่มเห็น noise ปรากฏขึ้นมาบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเซนเซอร์เนี่ยจะเล็กกว่า APS-C size นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว ความละเอียดเนี่ยมันสูงถึง 24 ล้านพิกเซลนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นธรรมชาติของ เซนเซอร์นะครับที่ noise จะขึ้นได้เร็วกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ EOS ที่เป็น DSLR เนี่ยตัว EOS M3 noise จะขึ้นเร็วกว่าแน่นอน เรามาดูที่ ISO 800 ก็ noise ค่อนข้างชัดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ISO 1600 3200 แล้วก็ 6400 12,800 จะสังเกตว่าEOS M เนี่ย noise ค่อนข้างมาเร็วนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาถ่ายรูปเนี่ยผมแนะนำให้ถ่ายรูปที่ISO ประมาณ 100ถึง400 นะครับ ส่วนถ้าเกิดไปที่ในที่แสงน้อยเนี่ยก็ถึงจะปรับ ISO ขึ้นหรือใช้แฟลชช่วยนะครับ ต่อมาดูเรื่องคุณภาพของเลนส์บ้างนะครับ ผมเลนส์ที่ติดมาเนี่ยมันจะเป็นเลนส์ 18-55 มิล แล้วก็มีระบบลดการสั่นไหว ส่วนช่องรับแสงเนี่ยกว้างสุด f 3.5 5.6 ผมก็ได้เอาก็เลนส์ลองทดสอบกับชาร์จดูนะครับ โดยปิดระบบ IS แล้วก็ติด fix วงขาตั้งกล้องที่ ISO 100 เลนส์ตัวนี้ให้ภาพที่ 18 มิลที่ค่อนข้างประหลาดใจนิดหนึ่งนะครับ คือคุณภาพดีกว่าที่คาดไว้ ตัวกลางภาพขอบภาพเนี่ยค่อนข้างเนียนทีเดียวนะครับ อันนี้ผมเปิดระบบ correction ของเลนส์ที่ตัวกล้องเอาไว้ แต่ว่าดูที่ภาพเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคุณภาพของเลนส์เนี่ยมันค่อนข้างดีจากตัวมันเองนะครับ ต้องสุดขอบภาพจริงๆ ถึงจะเบลอขึ้นเล็กน้อย เรามาดูภาพที่ 35 มิลก็ยังคงดีเหมือนกันนะครับ ทั้งแต่กว้างสุดทีเดียว ภาพมีความคมสูงแต่รายละเอียดอาจจะไม่แบบยิบยิบเต็มที่ อันนี้ถ้าใครชอบคุณภาพสูงๆกว่านี้นะครับ อาจจะต้องอัปเกรดเลนส์ขึ้นไปเป็นเลนส์ของ EOS ซึ่งผมก็ยังแนะนำว่าเลนส์ 18-55 ที่มาด้วยเนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ จริงๆไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะฮะเรามาดูที่ 55 มิลนะครับ 55 ที่ช่องรับแสงกว้างสุดเนี่ยภาพจะ drop มานิดหน่อย พอหรี่ช่องรับแสงลงไป1 stop เป็นที่ f8 นะครับ คุณภาพภาพก็จะดีขึ้นมาเยอะมาก ไปดูไฟล์ภาพที่ได้จากการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง อันแรกนะครับ ผมไปถ่ายภาพที่ตลาดคลองหกวาเป็นตลาดเก่านะครับ ก็ถ่ายรูปตั้งแต่เช้าเลยก็มี คนขี่จักรยานมานะครับ ผมเปิดระบบถ่ายภาพแบบโปรแกรมนะฮะแล้วก็ให้กล้องจัดการหมดเลย แล้วก็ระบบโฟกัสแบบ continue ต่อเนื่องนะครับ แพนกล้องตามคนขี่จักรยานนะฮะกล้องก็สามารถที่จะ จับคนขี่จักรยานได้ทันนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายภาพต่อเนื่องก็โฟกัสค่อนข้างโอเคทีเดียว เรามาดูภาพเป็นโรงจอดจักรยานที่มีลำแสงพุ่งมา ก็ สามารถให้ contrast ที่ soft นิดหน่อย คือภาพนี้จริงๆเร่ง contrast ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะสวยเลย แล้วก็ภาพความคมดี แต่ว่ามีตัว Ghost Image ที่ผมบอกว่าจะเป็นจุดอ่อนของเลนส์ตัวนี้นิดนึงเวลาที่ถ่ายย้อนแสงแรงๆนะครับมันจะมี Ghost Image อยู่ด้านล่างให้เห็น มาดูภาพดอกไม้กันบ้าง ภาพนี้เนี่ยผมต้องการทดสอบเรื่องการผลิตสีสันของ EOS M3 นะครับ ก็ถ่ายภาพดอกไม้เขียวกับแดงที่ตัดกันมากๆนะครับปกติของ Canon เนี่ยสีเจอสีแบบนี้นี่จะพุ่งกระฉูดแบบ โดดเตะลูกในตาเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ สีแดงจัดๆก็ไม่ทึบจนเสียรายละเอียดเกินไปนะครับ เรามาดูภาพทุ่งดอกทานตะวันนะครับ ตอนพระอาทิตย์ขึ้น ก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดของท้องฟ้าไปพร้อมๆกับทุ่งดอกทานตะวันที่อยู่ด้านล่างที่ค่อนข้างมืด contrast ของภาพในส่วน Shadow นะฮะก็ต่ำกว่าที่ผมต้องการไปนิดนึง แต่ไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าต้นฉบับระดับนี้นี่สามารถเอาไป ปรับแต่งได้อีกนิดหน่อยได้เลย หลังจากที่ใช้ EOS M3 นะครับอยู่ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแม้จะเป็นเวลาไม่นานมากนะครับ แต่ว่าตัว EOS M3 เนี่ยถ้าถามว่าประทับใจตรงไหนนะขนาดที่body ที่เล็กเบาแล้วก็เราพาไปไหนไม่เป็นภาระนะครับ ให้เลนส์ที่มีคุณภาพที่ดีกว่าที่คาดไว้นะครับ จริงๆ แล้วเป็นเลนส์ kit ติดกล้องของ Canon ที่ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ให้ภาพที่สีค่อนข้างเป็นธรรมชาติ อาจจะไม่จัดจ้านเหมือนกล้องแบบ Ixus สมัยก่อนนะครับ ก็แต่ว่าสีเนี่ยก็ไล่โทนได้ดีนะครับ noise อาจจะมาเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็การถ่ายภาพต่อเนื่องอาจจะช้าไปนิดนึง แต่ว่าโฟกัสไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ตัว EOS M3 นะครับอาจจะถูกไปเปรียบเทียบกับ DSLR มากเกินไปนะครับ แต่ทำให้รู้สึกว่าแฟนๆ Canon รู้สึกว่า มันโฟกัสช้าไปนิดนึง ผมอยากให้ลองดูนะครับว่า ในระดับราคานี้นะครับกับความเป็นกล้อง mirrorless เนี่ยซึ่งกล้อง mirrorless ในปัจจุบันนะครับยังไม่มีตัวไหน โฟกัสได้เร็วเอาชนะรุ่นท็อปของ DSLR นะครับ ได้เนี่ย EOS M3 ก็เช่นกันนะครับ ผมว่าโฟกัสโดยรวมมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพที่ต่อเนื่องนะครับ ถ่ายภาพ โฟกัสต่อเนื่อง ภาพขี่จักรยานก็ยังสามารถโฟกัสได้ทันนะฮะผมว่าชาว Canon ลองไปเปิดใจลองไปลองดูนะครับว่า มันโอเคไหมกับระดับราคาของ EOS M3 ที่เป็นอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าเราจะได้พบเห็นอะไรใหม่ๆนะครับใน EOS M3 ถ้าคุณได้ไปลองมันดูนะครับ